สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับนะ ในวันนี้นะ เราจะมาพูดนะในเรื่องของ อ่าการดูโวลต์ซื้อโวลต์ขายนะใน indicator แต่ละชนิดนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องดู ก็ หนึ่งเป็นตัวตัดสินอ่าเป็นตัวช่วยยืนยันนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นนะแล้วก็สิ้นสุดยังไงได้มั่งนะ ในบางครั้งเนาะ เราเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ ก็จะทำให้ มีความเป็นไปได้ว่าจะ ไม่สังเกตนะไม่สังเกต indicator ต่างๆ หรือด้วยความที่ เราไม่ชัดเจนนะกับสิ่งที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า indicator ที่ผมใช้อยู่เป็นมาตรฐานเลยก็คือ MACD นะ ส่วน RSI เนี่ยผมเอามาเพิ่มให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับ ในกรณีที่ผม ดูจุด ที่ กราฟบอกกับตัวกับ MACD อะไรอย่างเงี้ยนะ โดยปกติแล้วใช้กฎทางเทรดสามข้ออยู่นะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนด้วยนะ ตอนนี้นะมาเพิ่มนะมาเพิ่มแนวคิดนะครับ ยังใช้กฎเดิมอยู่นะในการเทรดทุกอย่างไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เคยเปลี่ยน เราไม่คิดจะเปลี่ยนนะ โอเคเนาะอันนี้มีเพื่อนๆถามมาว่านะ เราจะดูได้ยังไงว่าโวลต์ซื้อเข้าหรือโวลต์ขายเข้ามาแล้วนะ อะไรอย่างนี้เนาะ ในความเข้าใจของผมเนาะในคำถามนะครับ ส่วนตัวนะผมก็ไม่รู้ว่าผมเข้าใจในสิ่งที่เขาถามผมถูกต้องไหมนะ ก่อนอื่นเลยนะเรามาดูอย่างนี้ก่อน ภาพรวมแบบนี้ก่อน เราจะเห็นว่าอ่าอ่ารูปทรงแบบนี้แล้วกัน ผมให้มองให้เป็นแบบนี้นะครับอ่า ผมมองแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ก่อน ฝั่งนี้ เป็นฝั่ง ซื้อ โอเคนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซื้อ อันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับกราฟนะ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง seller นะฝั่งขาย นั่นคืออะไรนะ ฝั่งซื้อก็คือนะ จุดที่นะครับ มันเริ่มต้นนะ มันเริ่มต้น มีสัญญาณซื้อเข้ามาในบริเวณนี้ แล้วก็อ่ากราฟอาจจะขึ้นไปนะอ่ากราฟอาจจะขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็โวลต์โวลต์ซื้อนะ หรือ indicator ต่างๆนะ ช่วยยืนยันสัญญาณซื้อตามมา โอเคเนาะ พอตัดลงนะครับ พอตัดลงก่อน อืมปึ๊บผมจะแบ่งไว้สองฝั่งกัน อ่าพอตัดลงนะครับ อ่ากราฟลง โอเคเนาะกราฟลง อ่า MACD RSI ลง อ่า ประมาณนี้ โอเคนะครับ น่าแสดงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของ buyers นะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ seller นะ ถามว่าทำไมถึงบอกแบบนี้นะครับ ก็มีแนวคิดคร่าวๆและในมุมมองที่สังเกตมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะอันนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นฝั่งของ buyer และ seller ไปเรื่อยๆ ในการยกระดับตัวที่สูงขึ้นนะ หรือนะวิ่งตัวแบบนี้ อันนี้คร่าวๆให้ฟังนะ แบบไหนก็ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังทำไมถึงจะพูดเรื่องนี้นะ เมื่อเราสรุปภาพรวมแล้วนะครับ ว่าเป็นประมาณนี้นะครับ ขึ้นนอนและสวิงลงนะ ตามลำดับ อันนี้คือแนวคิดที่ผมมองนะจากฝั่ง buyer และฝั่ง seller นะ อันนี้ indicator ตัวไหนมั่งที่มาเป็นจุดบ่งชี้ว่าเป็นฝั่งของ buyer ได้ หรืออุทานแรงซื้อได้ เพื่อดูตรงนี้นะครับ อ่า บริเวณนี้ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ มันต่ำ แล้วก็ยกสูง แล้วก็ยกตรงนี้ให้มันสูงขึ้น โอเคนะ จุดแรกนะ อันนี้เป็นฝั่งเริ่มต้นเนาะ เป็นฝั่งเริ่มต้น ซึ่งมี high ที่เกิดขึ้นใหม่ แต่ยังคงต่ำอยู่ ถ้าชนะในอนาคตชนะได้ก็จะเป็น higher high ในฝั่งนี้ก่อน และถ้าชนะตัวนี้ได้ก็เป็น higher high อีกตัวหนึ่ง โอเคเนาะ ประมาณนี้ โดยหลักนะ โดยหลักแล้ววิธีคิดที่ผมได้สังเกต ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ให้ให้ง่ายที่สุดเท่าที่ที่ผมจะอธิบายได้แล้วนะ สมมติว่านะในฝั่งของ buyer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของโวลต์ซื้อขึ้นมาเนาะ โวลต์ซื้อขึ้นมา หรือฝั่งของ MACD RSI ที่เกิดสัญญาณบวกนะครับ เป็นยังไงนะ เราไม่รู้นะครับว่าราคานะจะสามารถชนะแนวตัวนี้ได้หรือเปล่านะ ส่วนหนึ่งนะ หากชนะได้มันก็ไปต่อ ถ้าชนะไม่ได้มันก็สวิงตัวลงต่อก็ได้ หรือย่อตัวแล้วก็งัดขึ้นไปก็ได้นะ โอเคเนาะ อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องโวลต์ซื้อนะ อ่า MACD บอกเราเรื่องโวลต์ซื้อด้วยนะครับ อันนี้เรามาพิจารณาของ MACD ก่อนนะ บอกเราในฝั่งของ buyer ยังไงนะ ในจุดนี้นะครับ ในจุดนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ buyer อันนี้เราถือว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันนะ มาจุดนี้ จุดที่กราฟอยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่หนึ่ง กราฟอยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า แล้วนะ เราก็มองว่า MACD เนี่ยส่งสัญญาณของฝั่ง buyer หรือไม่นะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ฝั่งของ buyer คืออะไร แรงซื้อ อุปทานแรงซื้อนะครับ หรือว่าโวลต์ซื้อธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือแท่งเทียนของ ฮิสโตแกรมตัวนี้เป็นสีเขียว ก็มีโอกาสขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นเนี่ยเห็นไหมเป็นสีเขียวนะครับ มีโอกาสขึ้น ถามว่าจะขึ้นไกลไหมอะไรยังไง ไม่ตอบนะครับ ไม่ขอไม่ตอบตรงนี้ เอาเป็นว่ามีโอกาสขึ้น หรือว่ากราฟได้อยู่ฝั่งของ buyer แล้วนะครับ อ่า โดยหลักแบบนี้นะ ก็มองว่าแบบนี้ ผมจะพูดให้ฟังนะ อ่ะ สมมติว่าเราใช้อุปทานแรงซื้อของฝั่ง buyer นะ ซึ่งกราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า อย่างที่หนึ่งนะ กราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า นะ เราพิเคราะห์ดูนะว่าจุดที่อยู่ในฝั่งของ buyer เนี่ย เป็นยังไงนะ อยู่ที่แท่งสีเขียวนะ แท่งสีเขียว กราฟอยู่บน เอ็ม เอ เก้า นะครับ พิจารณาต่อ จากมุมมองนี้นะ จากมุมมองแบบนี้ เราจะสังเกตได้ว่า หนึ่ง ฝั่งยอดอยู่ที่ไหนก่อนนะครับ ฝั่งยอดอยู่ที่ไหน เราไม่พูดถึงเทียนกับตัวนะ เราจะฝั่งยอดตรงนี้นะครับ นั่นก็ฝั่งของจุดต่ำสุด อันนั้นก็อยู่ข้างบนนะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาจุดที่ยกตัวต่ำลงนะ ซึ่งเรามองแบบนี้ว่ามันเป็นรูปนี้นะครับ อ่า เป็นรูปนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นตรงนี้เนาะ เราถือว่าตรงนี้เราเห็นแค่นี้ก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราเข้าซื้อนะครับ แล้วเราวาง เอส แอล ยังไงนะ อย่างที่หนึ่งก็วางนี้เลยนะ ปึ๊บ จุดเข้าซื้อนะครับ ในกรอบนี้ทั้งหมดนะ ในกรอบ ในกรอบของตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวนะ จะเข้าแบ่งรับแบ่งสู้ตั้งแต่จุดที่เกิดนะ จุดที่เกิดตรงนี้นะ แท่งเขียวเนี่ยนะ เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ เอส แอล ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้นะ ส่วน ที พี นะ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าผ่านนี้ได้ก็คือขึ้นทดสอบ ทดสอบ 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 หรือไล่ ที พี อย่างนี้ก็ได้นะ หรือนะ เพื่อนๆจะใช้ในฝั่งของ buyer ทั้งหมดก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนนะ อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ จากจุดนี้เนาะ จากจุดนี้นะครับ เข้ามาถึงตรงนี้ถือว่าจบอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยประมาณเป็นแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าสัญญาณโวลต์ซื้อ ยังเกิดขึ้นได้นะก็ต่อเมื่อมันตัดกันขึ้น สอง มีแท่งเขียวเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะ ตรงนี้จะกลายเป็นฝั่งของ buyer ทั้งหมดนะ ฝั่งนี้ทั้งชุดเลยเป็นฝั่งของ ส่งสัญญาณซื้อทั้งหมดนะหรือว่าเทรนในรูปแบบของขาขึ้นทั้งหมดนั่นเองนะ เมื่อไหร่ที่กราฟ อยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า ด้วย แล้วก็มีอุปทานตรงนี้เกิดขึ้นนะ ผมมองว่ายังคงเป็นฝั่งของ buyer อยู่นะ แล้วถ้ากราฟถ้า histogram นะครับ ไม่ได้หลุดนะ ไม่ได้หลุดเส้น zero line นะ ผมก็ยังมองเป็นฝั่งของ buyer นะ อ่า สิ่งที่ผมจะสังเกตต่อไปคือเส้น เอ็ม เอ สองเส้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการตัดกันขึ้น สวิงตัวตัดกันขึ้นเรื่อยๆนะ ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสขึ้น และมีโอกาสทำยอดนะ ในลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น wave ขึ้น wave เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ย มันก็จะอยู่ในองค์ประกอบนี้อยู่นะ เมื่อไหร่เกิดการ ขัดแย้งกันระหว่างราคา และเกิดฝั่งของ seller เกิดขึ้นนะ ให้มองว่านะ ให้มองว่ามีโอกาส กดลงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เราพูดฝั่งโวลต์ซื้อ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี้ว่านะ เมื่อมันเกิดนะโวลต์ซื้อเต็ม max ละ ไม่ต้องเกิดโวลต์ขาย ตามนี้ กดโวลต์ขายนะ ราคาลงมาที่แนวรับ ที่เกิดขึ้นใหม่ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง buyer เนาะ อันนี้เป็นฝั่งของ seller นะครับ แบบนี้ อ่า เมื่อเกิดในฝั่งของ seller เนี่ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า นะ จุดจบของฝั่ง seller เนี่ย จะไปอยู่ถึงไหน หรือว่าจะหลุดลงไหม หลุดลงต่ำกว่าราคาเดิมไหม อันนี้เราไม่สามารถตอบได้นะ แต่เมื่อไหร่ที่ราคากลับมาอยู่ในฝั่งของ seller นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องยืนยันเป็นสัญญาณของ seller นะครับ ก็คือมีแท่งสีแดงเข้ม และอยู่ใต้เส้น zero line อ่า MACD นะครับ เส้นสัญญาณของ MACD จะตัดกันลงประมาณนี้นะ อ่า อันนี้คือโวลต์ตัวที่หนึ่งนะ ที่เรา มองภาพกันนะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ อ่า อาร์ เอส ไอ กันบ้างเนาะ อาร์ เอส ไอ บอกฝั่งของ Buyer และ Seller ด้วยนะครับ อืม อาร์ เอส ไอ มองแบบนี้ อาร์ เอส ไอ มองว่านะครับ เมื่อราคานะ อยู่ อ่า ห้าสิบแล้วกันนะครับ เส้น zero line ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะอยู่ฝั่งแบ่งแบบนี้นะครับว่า ราคามีโอกาสอยู่ในฝั่งของ buyer นะในส่วนของ จุดห้าสิบนะจุดห้าสิบ เนาะ สิ้นสุดอยู่ในฝั่งของ เจ็ดสิบ หรือไกลกว่านั้นนะไม่สามารถตอบได้นะในส่วนนี้ โอเค นั้นนี้เรามาพูดกันนะครับในฝั่งของ buyer ของ อาร์ เอส ไอ เป็นยังไงนะ ก็เหมือนกันใช้รูปเดิมเลยนะ อุทานเดียวกันเลยนะ แบบนี้เหมือนกันนะ ผมให้เพื่อนๆมองคร่าวๆเนาะฝั่งของ buyer ฝั่งของ B นะฝั่ง buy นะฝั่งของ sell อยู่นี่ โอเคนะครับ เมื่อราคาอยู่บนเส้น เอ็ม เอ เก้า เหมือนเดิมจุดนี้ เราสังเกตดูไล่หลังไปก่อนว่ามันมีการยก high low ที่สูงขึ้นไหม ในลำดับแรกนะครับ แล้ว จุดไหนมั่งนะที่อยู่บน เอ็ม เอ เก้า และ อาร์ เอส ไอ ส่งสัญญาณตัดกันขึ้นนะตัดตัวกันขึ้น และอยู่บนอะไรครับ เส้น ห้าสิบ ถ้าเป็นไปได้นะอันนี้คือสัญญาณแรก เนาะส่วนสัญญาณแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะ ลงทำ low แบบ low แบบ low สุดๆนะอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีการทำ lower low แล้ว อาร์ เอส ไอ ไม่ทำตามอะไรเงี้ย ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้อันนี้เรามาดูในฝั่งของ buyer ที่สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นะองค์ประกอบของ อาร์ เอส ไอ มีอะไรมั่งนะครับหนึ่งเส้น เอ็ม เอ ของ อาร์ เอส ไอ หนึ่งเส้น เส้น Signal นะครับ อืมนี่ดีกว่านี่อ่ะ เส้น เอ็ม เอ เห็นไหมหนึ่งเส้นแล้วก็เส้น Signal นะครับโอเคเนาะ เมื่อ เส้นของ Signal เนี่ยตัดผ่าน เอ็ม เอ ขึ้นนะก็มีโอกาสที่จะ ขึ้น ตัดผ่านลงมีโอกาสที่จะ ลงนะในกรณีนี้นะครับ ส่งสัญญาณซื้อนะบวกกับบน เอ็ม เอ เก้า นะมีโอกาสขึ้นเป็นโวลต์ซื้อได้นะครับหลุดต่ำกว่าตรงนี้สมมติว่ามันขึ้นมางี้หน่อยนึงแล้ว และหลุดลงไปให้ถือว่าไม่ใช่ก็มีโอกาส sell ลงมานะซึ่งเป็นฝั่งของ seller แทนนะ ที่เห็นชัดเนาะ เราอาจจะใช้รูปทรงและการเกิดสัญญาณ บางอย่างนะเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับด้วยเงื่อนไขนี้ด้วยเงื่อนไขนี้ก่อนนะ ส่วนจะทะลุขึ้นไปเลยนู่นเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เรามองในฝั่งของ buyer เนาะ แท่งเทียนแสดงการกลับตัวนี่แดงกินเขียวกินแดงนะครับเต็มสูบ โอเคเนาะ การตัดกันแน่นอนแล้วนะครับในจุดนี้ แท่งนี้ แท่งวันนะ ตรงนี้ แท่งเดียวเนี่ยอย่าไปเรียกว่าแท่งวันนะ อ่าแท่งเนี้ยนะครับ เห็นไหมมันตัดกันขึ้นอย่างนี้ ปิดแท่งมาปุ๊บมันขึ้นมาอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่าเมื่อมันตัดกันขึ้นแบบนี้นะราคาได้ทำทำไมครับ ทำตัวยกขึ้นเนาะอันนี้คือยอด อันนี้คือตีน อันนี้คือตีนใหม่ นะไม่สามารถทำลายแนวของตีน แต่กลับเป็นปิดบวก นั่นแสดงว่ามีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไกลขนาดไหน และจบที่ไหนนะ มีโอกาสที่จะขึ้นนะ ประมาณนี้ แล้วนะ เมื่อไหร่ ที่เราเห็นแบบนี้นะครับ สัญญาณแบบนี้เลยก็ได้ตัวเนี้ย เรามองแบบนี้นะครับ ในลักษณะของการยกขึ้น ตรงนี้ไม่ถึงนะ ก็คือตรงนี้นะ ไม่ถึง เปิดแท่งบวกมา มีโอกาสรีเทสกลับขึ้นไป ไม่รู้ไม่ถึงยอดหรือเปล่า หรือว่าถึงอันนี้ตอบไม่ได้นะ ในมุมมองนี้นะครับ จุดเข้าซื้อนะ หลังจากปิดแท่ง ถ้าลงมานะ ถ้าลงมาถึงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อ เอส แอล อยู่ตรงนี้ ส่วน ที พี นะ ส่วน ที พี ในบริเวณนี้ไม้แรกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไล่ระดับขึ้นไป ถ้าผ่านไปได้ก็ขึ้นต่อนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จุดนี้ ของ อาร์ เอส ไอ นะ ที่แทงขึ้นไปเนี่ย แล้วตกลงมาเนี่ย เราจะมองว่าเป็นการจบรอบหรือการจบเทรนด์ก็ได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ผมไม่ชี้นะครับ ไม่ชี้ว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่ได้ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้นะ ณ เวลานี้ เราพูดแค่ในเรื่องของการเกิดฝั่ง buyer แล้วก็ฝั่งของ seller เนาะ เห็นไหม ขึ้นไปแต่ตัดลงมาเป็นฝั่งของ seller กราฟอยู่ใต้เส้นก็มีโอกาสลง กราฟอยู่บนเส้นก็มีโอกาสขึ้นนะครับ โอเคเนาะ สังเกตดูนะครับ ตัดกันขึ้นนะ ตัดนี้ ตรงนี้นะครับ ขึ้นก็มีโอกาสขึ้นทดสอบ ประมาณนี้ นี่คือตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็จะบอกประมาณนี้ ถ้าเกิดเอามาใช้พ่วงกับ ตัวนี้ด้วยนะ เราก็จะเห็นว่า กราฟเริ่มอยู่ในฝั่งของ buyer แล้ว ในจุดนี้ นะ เพราะมันยกโลยกไฮที่สูงขึ้นในเวลานี้นะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีโวลต์ของ ที่เป็นสีเขียวเข้มนะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้น ขึ้นเยอะขึ้นน้อยไม่รู้นะ ก็ตามลำดับความเหมาะสมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็ยก ตัดลงนะ ตัดลง ตัดลงแล้วกลับขึ้นไป พอกลับขึ้นไปแบบนี้ ก็เป็นจุดวางแผนเข้าซื้อนะ ในกรอบของตรงนี้ แล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ได้หมดเลยนะ ในส่วนของตัวนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ การยืนยันสัญญาณซื้อหรือว่าการยืนยันของโวลต์ซื้อก็ ใช้สองตัวนี้ประกอบกันก็ได้นะ หรือใช้ MACD อย่างเดียวในการยืนยันสัญญาณโวลต์ซื้อก็ได้นะครับ ดูตามหลักการของรูปแบบ ก็ได้นะ อันนี้เรามาดูในส่วนของโวลต์โวลต์จริงๆเนี่ยแหละนะ เรามองกันแบบนี้เหมือนกันนะ ในรูปแบบของ โวลต์ซื้อนะ อ่า เอาตรงนี้แล้วกันนะ อย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ อืม อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ สามเหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามันคืออะไร อ่า แบบนี้แล้วกันเนาะ ประมาณคร่าวๆนะครับ อ่ะ เราเห็นแบบนี้เนาะ อย่างที่รูปที่บอกนะ จุดนี้ อืม อืม เขียนไม่ได้ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน พูดให้ฟังคร่าวๆ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี้ ตรงที่เราชี้ให้ดูเนาะ ตรงบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันมี การขึ้นนะ การขึ้นอยู่บนเส้น เอ็ม เอ นะ บนเส้น เอ็ม เอ ตรงนี้ เป็น แท่งโวลต์สีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นโวลต์ซื้อนะ เป็นโวลต์ซื้อ ถ้าเกิดว่าทะลุไปอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังก็อาจจะตกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่ให้ความสำคัญนิดนึงก็คือในจุดของ รูปพีระมิดแบบเนี้ยนะครับ สามเหลี่ยมแบบเนี้ย เราก็จะมองว่า โวลต์ที่ตัดกันขึ้นแบบเนี้ยนะและทะลุไปเนี่ย มันอาจจะสุดแล้วก็ได้นะครับ หรือไหลเทรนต่อก็ได้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นก้อนๆนะ ก้อนอารมณ์แบบนี้เลย อารมณ์แบบเนี้ย นะขึ้น ลง แล้วมีโวลต์ซื้อกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดสังเกตก็อยู่ที่แนวเนี้ยก็คือแนวโค้งๆเนี่ย นะเมื่อมันขึ้นเยอะ นะเมื่อมันขึ้นเยอะนะเป็นลูกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้มองว่ามีสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นนะครับหนึ่งเป็นเขียวทะลุขึ้นมา เนาะถ้าแรงๆก็จะเขียวทะลุขึ้นมานะ มันมีชื่อเรียกนะแต่ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้อธิบายตรงนั้นแล้วกัน ตรงนี้แล้วก็ อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะแสดงถึงโวลต์ขายหรือว่าแรงขายที่มหาศาล อันเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ย ก็ให้เรามาระวังในเรื่องของการที่ แท่งโวลต์ซื้อโวลต์ขายเนี่ยมันมากระทำนะ ราคามีโอกาสที่จะลงได้เลยนะครับขึ้นสุด เตือนว่าขึ้นสุด เตือนว่าลงสุด นะก็ได้ ในมุมมองนี้ก็เออมีโวลต์กระแทกก็อาจจะลงหรือขึ้นก็ได้นะลงมานิดหน่อยแล้วก็สวิงตัวขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า เพื่อนๆดูตรงนี้นะมันเป็นก้อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นก้อน เห็นไหมขึ้นไปนะมันกระแทกขึ้นมาที กระแทกขึ้นมาทีเห็นไหมครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามหมายความมันมีความหมายในส่วนนี้ด้วยนะ ว่าไอ้กระดูกไอ้สองสามแท่งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบอกว่ามีโอกาสที่จะ กลับตัวนะเพราะว่ามันอยู่ในนอกเหนือนะนอกเหนือ เขต oversold นะของ อ่าแรงกระทำตรงเนี้ย เส้นพวกนี้คือกำหนดว่ามันเป็นเขต oversold นะ oversold คือแรงซื้อหรือแรงขายมากเกินไปนะ ทำให้ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่ขึ้นแรงๆนะขึ้นแรงๆขึ้นเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วก็จะมีสัญญาณแบบนี้ กลับตัวขึ้นมานะ งานตรงนี้เห็นไหมครับขึ้นมีวอนซื้อมากนะ ราคาจบนะไม่ขึ้นต่อละ ก็ร่วงนั่นแสดงว่าไงครับในขึ้นหนึ่ง สอง สาม พวกนี้มันก็จะบอกเรานะครับว่า ตรงเนี้ย ในลักษณะแบบนี้ ในภาพรวมเล็กภาพรวมใหญ่ก็อย่างเดียวกันเนี่ยนะ แบบนี้คืออย่างนี้นะครับ ขึ้นไปนะ เห็นไหมมันบอกว่าสุดตรงนี้นะครับ สุด แล้วราคาเริ่ม แสดงการกลับตัวด้วยแท่งเทียนแสดงการกลับตัว ก็ย่อตัวลง เห็นไหมครับ มันก็ยก ยกนะครับ ยกโลขึ้น เห็นไหม มันยกโลขึ้น อืม อ่า มันยกโลขึ้นนะ แล้วมันก็ทำไมครับ ทำ ไฮ ตรงนี้ เพื่อมาหาตรงนี้ แล้วไปต่อก็ได้ โอเคเนาะ มันก็จะทำแนวสล็อตไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ การเทรด อ่ะ แบบเนี้ย เราจะเห็นว่ามันยกนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็คือมองจากตรงนี้ ผ่านตรงนี้ได้นะ ผ่านตรงนี้ได้ก็ยกขึ้นนะครับ ในรอบนี้ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ อ่ะ มองมุมนี้เลยนะ มันไม่จำเป็นต้องทำไมครับ สวิง สวิงตัวแบบเนี้ย อาจจะแค่ตรงนี้ แล้วก็เป็น A B แล้วก็ C แล้วก็จบ ก็ได้ นะ เราสามารถนะจับสังเกตตรงนี้ได้นะครับ ว่ามันเกิด วน วน over เขต oversold เนี่ย ได้นะครับ เราจะมองในจังหวะแบบนี้ได้เลย นะในส่วนของโวนพวกเนี้ย ไอ้ตรงที่มันเป็น ก้อนๆแบบเนี้ย ไม่ให้วาดด้วยเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นแค่ว่าในโซนเนี้ยเห็นไหมมันเป็นก้อนก้อนหนึ่ง นะ มันเป็นก้อนก้อนหนึ่ง แล้วมันจบ มันมีหมด ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะ มีหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ เพื่อนๆนะสามารถวางแผนเข้าเทรดได้นะ นั่นแหละในครั้งเลยแน่นอน กราฟอยู่บน ทุกเส้นนะ กราฟอยู่บนทุกเส้นเมื่อไหร่อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ กราฟอยู่บนทุกเส้นแบบเนี้ย เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าไปในฝั่งของ buyer ก็ได้นะครับ แต่ทิศทิศทางของราคาที่จะขึ้นไปถึงไหน อันนี้ไม่รู้นะ ตรงนี้ กราฟอยู่บนทุกเส้นเนาะ ผมจะใช้วิธีว่ากราฟอยู่บนทุกเส้นก่อน วิธีอื่นนะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดเข้าของฝั่งของ buyer นะ เนี่ยกราฟอยู่บนทุกเส้นนะ ตรงนี้นะครับ กราฟอยู่บนทุกเส้นอ่า เริ่มมี อ่าแรง แรงซื้อนะครับ โดยมันเป็น จังหวะที่ครอบรวมในภาพใหญ่นะครับ อย่างนี้นะผมอาจจะอธิบายได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ โดยสังเกตแล้วนะครับว่าทุกครั้งที่เกิดแรงกระทำของฝั่งเนี่ยสีแท่งสีเขียวที่ขึ้นมานะในฝั่งของ buyer ก็ดี หรือว่าในฝั่งของ seller ก็ดีนะราคามีโอกาสนะครับ drop ลง หมายถึงว่าขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ต้อง drop ลงมาก่อน นะ ประมาณนั้น อ่า สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การมองโวลต์ตัวนี้นะ สามวิธีการนะสาม indicator ที่ ที่ที่ที่แนะนำในวันนี้ก็ถือว่า เพื่อนๆน่าจะ พอเข้าใจนะ มันสามารถเทรดได้นะครับด้วยด้วยด้วยแนวคิดของ indicator ตัวใดตัวหนึ่งนะไม่ต้องทั้งหมด แต่มันต้องมีภาพรวมของกราฟมา ช่วย ในการมองและการเข้าเทรดในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ มันถึงจะเป็นโอกาส ที่ดี นะก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ